สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจนะครับเราพบกันเป็นประจำในช่วงเวลาแบบนี้ครับสำหรับวันนี้ผมสิทธิชัยกำเนิดทองนะครับก็รับหน้าที่ดำเนินรายการอยู่เป็นเพื่อนกับคุณผู้ฟังในช่วงเวลานี้นะครับมาติดตามข่าวสารต่างๆที่น่าสนใจกันนะครับพาคุณผู้ฟังไปติดตามในเรื่องราวแรกกันก่อนเลยนะครับเป็นเรื่องราวขององค์การอนามัยโลกนะครับก็ชื่นชมรัฐบาลแล้วก็กระทรวงแรงงานที่นำระบบเศรษฐศาสตร์คู่สาธารณสุขนะครับดูแลสุขภาพคนงานตามหลักสิทธิมนุษยชนจากโควิด -19 นะครับช่วยทำให้เรื่องราวของธุรกิจต่างๆเนี่ยดำเนินต่อไปได้นะครับโดยทางด้านของนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้การต้อนรับดร.ซามีรา อัสมานะครับผู้ช่วยผู้อำนวยการใหญ่องค์การอนามัยโลกประจำสำนักงานใหญ่นครเจนีวาแล้วก็รวมไปถึงดร.สเตลล่าชุงกองผู้อำนวยการการเตรียมความพร้อมเพื่อความมั่นคงด้านสุขภาพและผู้บริหารระดับสูงขององค์การอนามัยโลกหรือว่า WHO เนี่ยนะครับรวมไปถึงในส่วนของผู้บริหารของกระทรวงสาธารณสุขด้วยนะครับในโอกาสที่เข้าพบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเพื่อหารือโครงการนำร่องกลไกทบทวนการเตรียมความพร้อมกรณีภาวะฉุกเฉินทางสาธารณสุขและสุขภาพทั่วหน้าจากการดำเนินนโยบายและแนวปฏิบัติที่ดีของกระทรวงแรงงานตามนโยบายของรัฐบาลนะครับเพื่อช่วยเหลือพี่น้องผู้ใช้แรงงานจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นะครับโดยทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานก็บอกว่าประเทศไทยนั้นเป็นประเทศหนึ่งที่องค์การอนามัยโลกให้การยอมรับในการบริหารจัดการและก็รับมือกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ได้อย่างมีประสิทธิภาพเป็นผลจากการบูรณาการการทำงานร่วมกันตามนโยบายของรัฐบาลนะครับที่มีความห่วงใยพี่น้องประชาชนและก็ผู้ใช้แรงงานจากสถานการณ์โควิด -19 นี้เนี่ยเพราะว่าพี่น้องผู้ใช้แรงงานเนี่ยถือได้ว่าเป็นฟันเฟืองที่มีส่วนสำคัญในการผลักดันให้เศรษฐกิจของประเทศมีความเจริญก้าวหน้าและมั่นคงจึงได้ให้กระทรวงแรงงานบูรณาการร่วมกับหน่วยงานหลายหน่วยงานด้วยกันนะครับโดยเฉพาะกระทรวงสาธารณสุขดำเนินการช่วยเหลือเยียวยาในหลายด้านนะครับอย่างเช่นการบริหารจัดการแรงงานต่างด้าวเพื่อนำเข้าสู่ระบบที่ถูกต้องตามกฎหมายในโครงการ Factory Sandbox นะครับการตรวจคัดกรองเชิงรุก RT-PCR 100% ภายใต้โครงการแรงงานเราสู้ด้วยกัน การจัดหาเตียง Hospital รองรับการรักษาผู้ป่วยโควิด -19 การเปิดสายด่วนให้ความช่วยเหลือ ประสานหาเตียงรองรับการดูแลรักษาผู้ป่วยโควิด -19 การตั้งศูนย์ฉีดวัคซีนเพื่อผู้ประกันตนมาตรา 33 นะครับนอกจากนี้เนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานยังได้บอกต่อนะครับว่าในช่วงของการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 เนี่ยกระทรวงแรงงานก็มีความห่วงใยในส่วนของพี่น้องแรงงานแล้วก็เร่งให้การช่วยเหลือตามนโยบายของรัฐบาลเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคนะครับจนทำให้สร้างภูมิคุ้มกันหมู่ในกลุ่มแรงงานสามารถรักษาระดับการจ้างงานประคับประคองให้ธุรกิจเนี่ยเดินหน้าต่อไปได้แล้วก็สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจโดยเฉพาะภาคส่งออกเนี่ยเติบโตต่อเนื่องจึงได้ดำเนินโครงการ Factory Sandbox ด้วยหลักการสำคัญใน4ประการด้วยกันก็คือประการแรกนะครับในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ทำให้แท่นพิมพ์เงินภาคธุรกิจ ท่องเที่ยวและบริการซึ่งเป็นรายได้สำคัญของประเทศเนี่ยได้รับผลกระทบเป็นวงกว้าง รัฐบาลจึงต้องรักษาการจ้างงานและรักษาแท่นพิมพ์เงินของธุรกิจภาคส่งออกที่มีแรงงานกว่า 2 ล้านคนใน 4 สาขาอาชีพนะครับได้แก่อาหารเครื่องมือแพทย์ยานยนต์แล้วก็ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เอาไว้เนื่องจากหลายประเทศเนี่ยไม่สามารถส่งออกสินค้าได้นะครับประการที่2ครับการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในช่วงแรกเนี่ยมีวัคซีนจำกัดจึงต้องจัดสรรให้ผู้สูงอายุก่อนนะครับขณะเดียวกันเนี่ยกระทรวงแรงงานก็ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของพี่น้องผู้ใช้แรงงานที่เป็นฟันเฟืองสำคัญในการผลักดันให้เศรษฐกิจของประเทศจึงขอรับการจัดสรรวัคซีนจากรัฐบาลและก็กระทรวงสาธารณสุขเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ในกลุ่มพี่น้องผู้ใช้แรงงานและป้องกันไม่ให้พี่น้องผู้ใช้แรงงานเนี่ยต้องนำเชื้อโควิด -19 ไปติดผู้สูงอายุและก็สมาชิกในครอบครัวที่บ้านจึงได้ดำเนินการโครงการ Factory Sandbox นะครับตามนโยบายของรัฐบาลด้วยหลักการเศรษฐศาสตร์คู่กับสาธารณสุขทั้งการตรวจรักษาควบคุมดูแลเยียวยาการให้ความช่วยเหลือการฉีดวัคซีนตรวจคัดกรองโควิด -19 เพื่อประคับประคองให้ธุรกิจเนี่ยเดินได้ประการที่3นะครับสำนักงานประกันสังคมมีโรงพยาบาลในเครือข่ายที่เป็นโรงพยาบาลเอกชนทั่วประเทศเนี่ยรวมกว่า 200 แห่งซึ่งมีทีมแพทย์และก็พยาบาลที่มีศักยภาพและก็มีความพร้อมในการรองรับการให้บริการทางการแพทย์และก็สาธารณสุขในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 จึงอาศัยสถานพยาบาลเหล่านี้นะครับในการตรวจคัดกรองดูแลรักษาแล้วก็ฉีดวัคซีนแก่พี่น้องผู้ใช้แรงงานผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมแล้วก็ประการสุดท้ายกระทรวงแรงงานได้ทำงานใกล้ชิดกับสหภาพแรงงานนะครับจึงทำให้การดำเนินโครงการนี้เนี่ยสามารถแก้ไขปัญหาได้ตรงจุดบรรลุวัตถุประสงค์และก็ตอบสนองความต้องการของสถานประกอบการและก็พี่น้องผู้ใช้แรงงานได้อย่างแท้จริงในโอกาสนี้เนี่ยทางกระทรวงแรงงานเองก็ขอบคุณนะครับองค์การอนามัยโลกกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ให้การสนับสนุนนโยบายรัฐบาลในการดูแลพี่น้องผู้ใช้แรงงานให้ปลอดภัยจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ทำให้ธุรกิจส่งออกเนี่ยเติบโตในรอบ 11 ปีนะครับช่วยเหลือสถานประกอบการจนทำให้สามารถรักษาการจ้างงานและบางบริษัทเนี่ยก็สามารถจ่ายโบนัสได้ถึง 8 เท่านะครับสะท้อนให้เห็นว่าธุรกิจส่งออกโดยเฉพาะกลุ่มยานยนต์และก็ชิ้นส่วนยานยนต์เนี่ยเกิดการจ้างงานอย่างต่อเนื่องผู้ประกอบการก็สามารถดำเนินธุรกิจต่อไปได้นะครับลูกจ้างกลุ่มยานยนต์มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นช่วยสร้างเศรษฐกิจให้ประเทศเนี่ยก้าวข้ามช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ไปได้นะครับนอกจากนี้ทางด้านของดร.ซามีรา อัสมานะครับผู้ช่วยผู้อำนวยการใหญ่องค์การอนามัยโลกประจำสำนักงานใหญ่นครเจนีวาก็ขอบคุณนะครับในส่วนของกระทรวงแรงงานที่ได้ให้เข้ามาหารือเพื่อให้ประเทศไทยเนี่ยได้มีส่วนร่วมในส่วนของโครงการนำร่องกลไกทบทวนการเตรียมความพร้อมกรณีภาวะฉุกเฉินทางสาธารณสุขและสุขภาพถ้วนหน้าซึ่งขอชื่นชมรัฐบาลกระทรวงแรงงานสปสช.และก็ภาคเอกชนที่ได้บูรณาการความร่วมมือระหว่างกันนะครับเพื่อหาความสมดุลในการดูแลสุขภาพของพี่น้องแรงงานในช่วงโควิด -19 โดยไม่ให้ภาคธุรกิจเนี่ยต้องปิดกิจการโดยไม่ได้สนใจแค่เศรษฐกิจอย่างเดียวนะครับแต่ว่าก็ให้ความสำคัญกับหลักเศรษฐศาสตร์คู่สาธารณสุขแล้วก็คำนึงถึงหลักสิทธิมนุษยชนของแรงงานที่ทำงานอยู่ในประเทศไทยด้วย ซึ่งก็เป็นนโยบายและก็แนวปฏิบัติที่ดีเลิศในการให้ต่างชาติเนี่ยได้เรียนรู้จากประสบการณ์บริหารความเสี่ยงเพื่อนำไปปรับใช้ในช่วงวิกฤตต่อไปนั่นเองนะครับทีนี้ไปดูในส่วนของกระทรวง DES นะครับที่ทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวง DES เนี่ยก็ชื่นชมนะครับความสำเร็จของ Thailand Pavilion ในงาน World Expo 2020 ดูไบที่ได้รับความนิยมอันดับ 4 นะครับตัวเลขเนี่ยผู้เข้าชมก็พุ่งทะลุ 2.35 ล้านคนนะครับ ซึ่งทางด้านของนายชัยวุฒนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือว่า DES เนี่ยนะครับก็ได้เปิดเผยถึงความสำเร็จของ Thailand Pavilion ในงาน World Expo 2020 ที่ดูไบในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับว่าอาคารแสดงประเทศไทยหรือว่า Thailand Pavilion เนี่ยประสบความสำเร็จในการดึงดูดผู้เข้าชมงานด้วยตัวเลขผู้เข้าชมตลอดการจัดงานเนี่ยกว่า 2.35 ล้านคนหรือว่า 9.8% จากจำนวนผู้เข้าชมงานทั้งหมดนะครับโดยได้รับความนิยมเป็นอันดับที่ 4 รองจากซาอุดิอาระเบีย ปากีสถาน และก็สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับซึ่งเป็นชาติอาหรับทั้งหมดคุณผู้ฟังจากการเก็บข้อมูลสถิติของ Google Public เนี่ยนะครับรวมทั้งได้รับรางวัล Honorable Mention ประเภท Editor Choice Award นะครับจากนิตยสาร Exhibitor Magazine ที่ได้รับการยอมรับในแวดวงอุตสาหกรรมการจัดแสดงนิทรรศการต่างๆทั่วโลกนะครับทั้งนี้เนี่ยความสำเร็จนี้ก็เกิดจากปัจจัยความสำเร็จแล้วก็การทำงานร่วมกันของทุกภาคส่วนนะครับผู้อยู่เบื้องหลัง 4 กลุ่มสำคัญได้แก่1นะครับความตั้งใจและก็ความทุ่มเทของนักแสดงเยาวชนคนรุ่นใหม่แล้วก็ทีมงานอาคารแสดงประเทศไทยกว่า 60 ชีวิตที่ไปปฏิบัติหน้าที่เป็นตัวแทนของประเทศไทยที่เมืองดูไบเป็นระยะเวลากว่า 6 เดือนรวมทั้งการสนับสนุนอย่างดีเยี่ยมจากหน่วยงานไทยในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์การต้อนรับการบริหารจัดการอาคารนะครับซึ่งก็เป็นปัจจัยที่สร้างความประทับใจให้เกิดการบอกต่อกันเนี่ยจนเป็นกระแสในโซเชียลมีเดียนะครับ2คือพันธมิตรภาครัฐกว่า 30 หน่วยงานนะครับพร้อมทั้งการสนับสนุนจากภาคเอกชนในการจัดแสดงนวัตกรรมดิจิทัลเทคโนโลยีดิจิทัลหรือว่าสินค้าฝีมือคนไทยนะครับเพื่อนำเสนอศักยภาพในทุกมิติของประเทศไทย 3 คือการดำเนินนโยบายการต่างประเทศอย่างต่อเนื่องการเข้าร่วมงาน World Expo 2020 ดูไบของประเทศไทยในครั้งนี้เนี่ยไม่เพียงช่วยกระชับความสัมพันธ์อันดีกับนานาประเทศให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นโดยเฉพาะกับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ที่เป็นเจ้าภาพในการจัดงานที่มีความสัมพันธ์กับประเทศไทยมายาวนานกว่า 45 ปี แล้วก็ยังเป็นเวทีระดับโลกที่เปิดโอกาสให้ประเทศไทยนั้นได้เจรจาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและก็หารือถึงโครงการความร่วมมือในรูปแบบต่างๆกับประเทศสมาชิกอื่นที่เข้าร่วมการจัดงานนะครับระดับผู้นำภาครัฐองค์กรระหว่างประเทศผู้บริหารจากองค์กรธุรกิจชั้นนำต่างๆซึ่งการเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งในงาน World Expo 2020 ดูไบเนี่ยยังมีส่วนเสริมสร้างความเชื่อมั่นให้นานาประเทศเนี่ยนะครับได้เห็นถึงศักยภาพและก็ความพร้อมด้านการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลนวัตกรรมดิจิทัลของไทยนะครับรวมทั้งศักยภาพของผู้ประกอบการวิสาหกิจดิจิทัลเริ่มต้นแล้วก็ผู้ประกอบการท่องเที่ยวไทยเนี่ยซึ่งก็สอดคล้องกับแผนปฏิบัติการปี 2565 ตามกรอบนโยบายของรัฐบาล ที่มุ่งเน้นส่งเสริมการใช้ประโยชน์จากดิจิทัลเพื่อพัฒนาประเทศนะครับอาทิเทคโนโลยีดิจิทัลในโลกอนาคตนะครับหรือว่า digital technology นะครับรวมไปถึงการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมดิจิทัลในกิจกรรมทางเศรษฐกิจและสังคมเพื่อรองรับการปรับเปลี่ยนสู่ยุคดิจิทัลนะครับหรือว่า digital transformation ที่จะนำไปสู่โอกาสใหม่ในการพลิกฟื้นเศรษฐกิจของประเทศไทยนะครับและ 4 ก็คือความร่วมมือของคนไทยทั้งประเทศนะครับเพราะว่าการบริหารจัดการงานใหญ่ระดับโลกอย่าง World Expo 2020 ดูไบให้สำเร็จลุล่วงโดยเฉพาะเมื่อสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 กลายเป็นความท้าทายที่เกือบทำให้ประเทศไทยเนี่ยหมดหวังในการเข้าร่วมงานในครั้งนี้นะครับแต่เมื่อสถานการณ์เริ่มบรรเทาลงกระแสความร่วมมือที่หลั่งไหลมาจากทั้งภาครัฐภาคเอกชนและก็ภาคประชาชนเนี่ยทำให้อาคารแสดงประเทศไทยสามารถเปิดตัวในงาน World Expo 2020 ดูไบได้อย่างเต็มภาคภูมินะครับซึ่งความสำเร็จในครั้งนี้เนี่ยก็จึงเป็นภาพสะท้อนของความเชื่อมั่นซึ่งกันและกันในศักยภาพของคนไทยนะครับที่จะร่วมกันสร้างโอกาสให้ประเทศเนี่ยก้าวต่อไปข้างหน้าและก็ความสำเร็จนี้ก็เกิดขึ้นได้เพราะว่าความร่วมมือของทุกภาคส่วนอย่างแท้จริงในฐานะที่กระทรวง DES เนี่ยนะครับเป็นผู้แทนอาคารแสดงประเทศไทยในงาน World Expo 2020 ดูไบจึงขอส่งต่อกำลังใจให้กับทีมงานประเทศไทยเพื่อสานต่อความสำเร็จแล้วก็สร้างชื่อให้ประเทศไทยอีกครั้งใน Expo 2025 ที่เมืองโอซาก้าคันไซนั่นเองนะครับทีนี้ไปดูกันต่อนะครับในส่วนของกรมการแพทย์นะครับที่ออกมาเตือนเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าเป็นยาเสพติดชนิดใหม่ก็คือ Happy Water นะครับทางด้านของนายแพทย์มานัสโพธาภรณ์นะครับรองอธิบดีกรมการแพทย์ก็บอกว่าในปัจจุบันเนี่ยก็พบกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติดลักลอบจำหน่ายยาเสพติดชนิดใหม่ก็เรียกว่า Happy Water นะครับหรือว่าน้ำแห่งความสุขในคุณผู้ฟังถ้าแปลเป็นไทยเลยนะฮะตามคำศัพท์นี้เนี่ยนะครับซึ่งก็มีตามสถานบันเทิงนะครับซึ่ง Happy Water เนี่ยเป็นสารเสพติดที่กลุ่มผู้ค้ายาเสพติดเนี่ยผสมขึ้นมาเองนะครับโดยมีส่วนประกอบอย่างเช่นยาอีนะครับเมทแอมเฟตามีนสารไดอาซีแพมคาเฟอีนแล้วก็ทรามาดอลนะครับหรือว่ายาที่ออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทผสมกันแล้วก็นำมาชงกับน้ำร้อนหรือว่าผสมกับน้ำหวานเนี่ยดื่มกินเมื่อดื่มเข้าสู่ร่างกายเนี่ยก็จะออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทแล้วก็ทำให้เคลิบเคลิ้มสนุกสนานตื่นตัวคึกคักจึงทำให้กลายเป็นที่นิยมในหมู่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติอย่างรวดเร็วแล้วก็มีแนวโน้มที่จะแพร่ระบาดเป็นวงกว้างขึ้นซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงอย่างมากนะครับการใช้สารเสพติดหลายชนิดผสมกันนะครับหรือว่าเสพในปริมาณมากรวมไปถึงร่วมกับการดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยก็จะเสริมฤทธิ์กันนะครับอาจจะเกิดอันตรายต่อร่างกายและก็สมองของผู้เสพแล้วก็อาจถึงขั้นเสียชีวิตได้นะครับทางด้านของนายแพทย์สรายุทธบุญชัยพานิชวัฒนาผู้อำนวยการสถาบันบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนีเนี่ยนะครับก็บอกว่ากระบวนการค้ายาเสพติดในปัจจุบันเนี่ยนะครับมักจะนิยมนำยาเสพติดหลายชนิดมาผสมรวมกันโดยอ้างสรรพคุณว่าทำให้เกิดอาการมึนเมาแล้วก็ทำให้สนุกได้มากกว่าการเสพยาเสพติดเพียงชนิดเดียวในปัจจุบันเนี่ยนะครับก็มีการลักลอบจำหน่ายตามช่องทางต่างๆอย่างเช่นโซเชียลมีเดียรวมไปถึงตามสถานบันเทิงนะครับซึ่งเป็นแหล่งรวมตัวของวัยรุ่นแล้วก็นักเที่ยวกลางคืน ยิ่งใช้ยาเสพติดทุกชนิดทำให้เกิดอันตรายต่อตัวผู้เสพนะครับทั้งนี้เนี่ยอาจเป็นสาเหตุของการเกิดความรุนแรงและก็อาชญากรรมต่างๆซึ่งอาจจะรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้นะครับหากประสบปัญหาเรื่องของยาและก็สารเสพติดเนี่ยก็สามารถที่จะขอรับคำปรึกษาได้นะครับที่สายด่วนยาเสพติด 1165 นะครับหรือว่าใครที่มีญาติพี่น้องหรือว่าคนที่รู้จักหรือว่าตัวท่านเองเนี่ยนะครับที่ติดยาแล้วก็อยากจะเข้าบำบัดรักษาเรื่องของยาเสพติดก็สามารถที่จะไปบำบัดได้นะครับที่สถาบันบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนีกรมการแพทย์จังหวัดปทุมธานีรวมไปถึงโรงพยาบาลธัญญารักษ์ในส่วนภูมิภาคทั้ง6แห่งนะครับได้แก่ที่เชียงใหม่แม่ฮ่องสอนขอนแก่นอุดรธานีสงขลาและปัตตานีนะครับก็ต้องดูแลนะครับในส่วนของตัวเองด้วยแล้วก็รวมไปถึงลูกหลานด้วยนะครับคุณผู้ฟังครับในเรื่องราวของยาเสพติดที่มีการพัฒนามาแบบใหม่แบบนี้อันตรายถึงชีวิตได้เหมือนกันนะครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เราติดตามนำมาฝากกันในช่วงเวลาของรายการใจถึงใจนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่านลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
กองทัพไทยขอเชิญชวนกำลังพล ครอบครัว และประชาชน ร่วมบริจาคโลหิตในโครงการ กองทัพไทยร้อยดวงใจ สู้ภัยโควิด บริจาคโลหิต ถวายเป็นพระราชกุศล เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ได้ที่โรงพยาบาลทหาร และโรงพยาบาลของรัฐทุกแห่งทั่วประเทศ ตั้งแต่วันนี้จนถึง 28 กรกฎาคม 2565 ให้เลือดให้ชีวิต สู้ภัยโควิด-19
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย